สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมแวะมาหา มาหาแดงมาหาพี่แดงพี่แดงแดงลูกอ่ะ มาหาพี่แดงครับ แต่พี่สาม แต่พี่สามไม่อยู่แล้วเพื่อนๆพี่สามโดนรถเหยียบตายเมื่อวานครับเพื่อนๆพี่สามแกไปดีแล้วแหละ ตอนนี้เหลือขาวกับแดงครับ พี่สามไปดีแล้วครับพี่สาม โดนรถเหยียบ พี่สามเสียชีวิตแล้วครับเพื่อนๆเอ้ย ผมตั้งใจซื้อไก่ย่างมาให้พี่สามกับพี่แดง ตอนนี้เหลือเจ้าขาวกับเจ้าแดง อ่ะ มีน้องปั๊มน้ำมันแจ้งมาว่า เจ้าสามไปนอนอยู่ใต้ท้องรถเขา พอรถเขาเติมน้ำมันเสร็จเขาวิ่งออกเหยียบ เหยียบคอเลยครับเพื่อนๆเจ้าสาม เสียชีวิตแล้ว ตั้งใจซื้อ ไก่ทอดมาให้เจ้าสาม โอ้ยผมได้ยินข่าวผมก็ใจหายครับเพื่อนๆ สามเอ้ยถ้าหนูได้ยินนะ หนูไปเกิดใหม่นะลูกนะไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะสามเอ้ย อ่ะลูกอ่ะ แดงแดงกินลูกกิน ถ้าได้ยินเสียงพ่อเรียกก็หนูไปเกิดใหม่นะลูกเอ้ยสามเอ้ยไปเกิดภพภูมิที่ดีนะลูกเอ้ย เกิดเป็นคนนะสามเอ้ย เจ้าสามเสียชีวิตแล้วครับเพื่อนๆเอ้ย ตอนนี้ก็เหลือแต่พี่แดงกับพี่ขาว ไปเกิดใหม่นะพี่สามนะไปเกิดเป็นคนนะพี่สามเอ้ย หมดเวรหมดกรรมแล้ว ก็คือตอนนี้ผมก็ก็คงแวะมาหาพี่แดงแล้วก็เหลือพี่ขาวนี่ครับพี่แดงกับพี่ขาว แต่พี่สามผมไปแล้วไปเกิดใหม่แล้ว นี่แหละ มนุษย์โลก ก็เหมือนมนุษย์โลกครับเพื่อนๆ เกิดแก่เจ็บตาย มีพบแล้วก็มีจากครับเพื่อนๆ มันเป็นสัจธรรมครับ เกิดแก่เจ็บตายไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ ความตายนี่หนีไม่พ้นกันทุกคนครับเพื่อนๆทั้งสัตว์ก็หนีไม่พ้น คือเจ้าสามเขาหมดเวรหมดกรรมก็คือเขาก็ ไปแล้ว เขาก็ไปในภพภูมิที่ดีของเขา สามเอ้ยถ้าได้ยินก็หนูไปเกิดเป็นคนนะลูกเอ้ย หมดเวรหมดกรรมลุงแล้ว ต่อไปก็คือแวะเข้ามาหาพี่แดงแล้วก็พี่ขาวครับเพื่อนๆ ได้ยินข่าวก็ใจหายครับเพื่อนๆเมื่อวานถ้าผมเข้ามาก็คือ ต้องทันนะ พี่สามตอนเช้าอาจจะทันแต่ว่าช่วงบ่ายเขาบอกตายถึงช่วงบ่าย อ่ะ หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะ พี่แดงพี่ขาวหมดแล้วนะพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับนะอ่ะ พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับนะ พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับ พี่แดงพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะ ผมใจหายครับเพื่อนๆ ผมคิดถึงพี่สามครับเพื่อนๆ แค่นี้นะ พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะ คิดถึงพี่สามเขา โอ้ย ผมไม่รู้จะทำไงพี่ผมรู้สึกว่าผมเสียใจครับ มีพบก็มีจาก เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา พี่สามเอ้ยถ้ายินเสียงพ่อนะไปเกิดใหม่นะไปเกิดภพภูมิที่ดีนะ พี่ขาวหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับนะ